เช้านี้บรรยากาศดีขี่รถตอนเช้า
ได้แล้วไปชมวิวซื้อเนื้อครับ
ครับ
เพื่อนๆ
บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้านะครับ
ที่มีบอร์เดอร์ด้วย
แบบบ้านๆนะครับ บ้านเลย ช่วงกำลังทำไร่ทำนานะครับผม
ครับใช่ครับแล้ว นี่ครับ
ฝนตกทีนะครับ
ผม
วันนี้ลมมันเยอะ
ใช่ครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ โอ้โห สวยเลยครับ น้ำ
แม่ผมแม่ผม
เต็มท้องทุ่งนาเลยครับ
แม่ผมขี่ไว้ครับผม ยังไงครับข้าว
ชมวิวนะครับ
เราวิวนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ เจอกันที่ร้านหมู เจอเจอกันที่ร้านก้อยนะครับ
ฝนตกแรงครับ ท้อง
ใช่ครับน้ำเลยครับนะครับ
น้ำเยอะอุดมสมบูรณ์ครับปีนี้
ครับยังไงข้าวโตนะครับ
ต้นไม้ก็ต้นใหญ่ เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ วิว ท้องทุ่งนานี้ เขียวขจีดีครับ ข้าวกำลังเกิด กำลังสวยกำลังงามนะครับ บรรยากาศยามเช้า ประมาณหกโมงนะครับ
ผมว่าวันนี้น้ำจะลึกไปหลังพ่อ ว่านี่นะ
วันนี้ปีนี้ ฝนดีนะครับ
ฟุตเตะฟุตจะกู อะ
ฝนดีครับ ฝนดี วันนี้ฝนดี น้ำเยอะเลยครับ
นี่นี่
ตามท้องไร่ท้องนา
นี่นะครับน้ำอะไรครับนั่นน่ะ นั่นน่ะ ดู
สวยมากเลยนะครับ
นี่มีหลุมเยอะนะครับ นั่นไงบางคนครับ ว่า
ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ฝนตกหนัก ฝนตกแรง น้ำเยอะนะครับ
ได้นะ แม่บอกน้ำผัก ว่าเรา